สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ เดี๋ยวเราสิไปสำรวจโดมค่ะ มีนัดพี่ป๋อมแป๋มมีนัดสิไปเช็ก
โอ้หมูปิ้ง
สิไปเช็กความเรียบร้อย ปีนี้ ตัดชุด แม่ตัดชุดให้สามก็เลยเอาไปปักค่ะพี่น้องค่ะ เลยสิไปเบิ่งว่าแล้วไป เพราะว่าสิเปิดฤดูกาลเพิ่นสิออกไปก่อนมันสิบ่ได้ใส่
พ่อหลอดมาแล้ว
โอ้พ่อหลอดสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะไม่ไปทางนั้นเลยพี่อะ
ไปห้างถึงเนี่ย
มาแล้ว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  อรุณสวัสดิ์ค่ะ โอ้ยแม่ค้าลูกชิ้นเพิ่นคือบ่ตั้งแผงมื้อนี้ป๊าดเอาเลยค่ะ
โอ้ยายหนู
คุณแม่นุ้ย คุณพ่อแหลมจะไปไหนน่ะ
เอ้าสิไปเอาพ่อแหลมสิไปใส่
เอาไปกับไผพ่อไปกับไผพ่อไปกับไผ
หัวหน้าบ่วางเลยบ่
หัวหน้าเลาไปแล้ว
ฮะ
โทรหาแหมพ่อเจ้าสิไปจั่งใดเพิ่นไปแต่มื้อคืนแหม
พ่อซื้อรถเอารถพ่อไป
คนไปประมาณไหน
โอ้เขาไปได้เพื่อนนี่
หมายถึง บ้านเพิ่นอยู่ไส
บัวขาว
กาฬสินธุ์อีพ่อสิขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
บ่เลี้ยวพ่อมีรถอยู่ไหม
โอ้ตกใจเบิด
รถเมียไหมมันรถพ่อรถรถเมีย
อ๋อ อีแม่ไปนำอีพ่อบ่ซั้น
บ่เหลือ
บ่เลาเลาสิเป็นเลาไปนอนพู้นท่าเพราะเลาย้านย้านเลาตื่นสาย
โอ้
ย้านเลาตื่นบ่ทันเลานอนตีสาม
มันรถสวย
อืมเลาก็เลยไปท่าก่อน โอ้อีพ่อสิไป โอ๊ยว่าอยู่คือแต่งตัวหล่อแท้ซั้นดอก
อืมรอบ่
อีพ่อกินข้าวได้ได้บ่ปลารอบนี้
บ่ได้ทักโก
บ่ได้จักตัว
เวียดล่าแหมเทิงหัก
ว้ายแสดงว่ามันตัวใหญ่
ขั้นเบ็ดแหม่หัก เบ็ดกะล่าอีกต่างหากอีพ่อพี่เลยบุ
ป๊าดอยู่หม้องเก่านี่บ่
เออ
ป๊าด
ตายตายมาแล้วโอ้ตาย
ไปแล้ว
ยังไง
อีแม่สิไปส่งอีพ่อขึ้นรถแล้ว
บ่แม่นแม่สิไปอาพามานไปใส่รถแม่
เอ้า อ๋อ รถอั่นครัวอีแม่บ่
เลยให้เราซื้อร่างให้
กินข้าวเรียบร้อยแล้ว กินไปข้าว
เรากินแล้ว
กำลังกินของหวาน
อืมอีพ่อเราพี่น้องเลาสิไปงาน
กินข้าวแล้วบ่
ส่งสการยังจ้ะพ่อสาธิต
ก็หิวเอา
หนูสิหิวได้บ่วัน
พร้อมแล้วนะครับ ผู้ใดพาอีพ่อไปบัดแม่
มี
อ๋อ พ่อเราสิไปส่งสการพี่น้องอุ๊ยสวยมาก แต่ไม่เห็นฝั่งนี้มันเป็นหัวใหม่นะคะ เห็นฝั่งนี้ดีกว่า มาเบิ่งชุดค่ะพี่น้อง พ่อโจนะตกใจแล้ว นัดกันกับพ่อแหลม พ่อแหลม ไม่ทัน เปิด พี่น้อง เต้เต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องคะ เต้เต้บ่ได้หายไปไสนะคะ เพราะว่าเวียกหลายค่ะพี่น้อง
เปียกหลายพี่น้องแล้วจากหัวแล้วก็มาย้อมขน
เอาย้อมบ่นี่
ย้อมนี่นี่ ต้มเองกับมือนี่คุณ
ป๊าด เบื้องหลังค่ะพี่น้อง ว้าย มึงก็เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างเนาะเต้ จุดเริ่มต้นคือหยังเกาะ มักหมอลำ
มักหมอลำจากมักหมอลำกลายเป็นเฮ็ดเป็นเหมือสุแนว
เออ เลิศเลิศ
ย้อนว่ามักเฮ็ดเป็นเบิดสุแนวบัดนี้เกี่ยวกับหมอลำมาเลยบ่ยาน
<chuckles> แต่ว่าอย่าให้กูร้องเพลงอย่างเดียวติ
เออย่านย่านเดียวคือย่านร้องเพลง
เยอะ เออ
อย่าให้ร้องเพลง
เฮ็ดเป็นเบิดแล้วนอกนั้น
ผิดขี้มัด
<chuckles>
ที่เหลือคือได้เบิดเลยบัดนี้
เต้เต้ทำได้เบิดค่ะ ทำชุด ทำหัว เต้น ทำออกแบบนู่นนี่นั่นทำได้เบิด ปักชุดปักหยัง ยกเว้นร้องเพลงนะคะพี่น้อง
ห้ามร้องอย่างเดียวที่เหลือคือได้เบิดเลยเกี่ยวกับหมอลำนี่
ป๊าด มึงก็เก่งเนาะเต้ อีกสองสามปีเปิดบริษัทได้เลย
เสียบ่ว่า นั่งปักสุดให้เธอแล้วมันบ่
อืม
แล้วตีห้าครึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งร้านทรงสมัยโกสุมสิเปิด กูบ่นอน กูท่าร้านเขาเปิดหกหกโมงครึ่งปุ๊บกูโทรเลยร้านทรงสมัย Welcome to call back seven
<chuckles>
บัดนี้กูศูนย์คือบัดเน่น Google Map คือว่าเปิดหกโมงครึ่งกวางสิ
เออ ๆ ๆ
บัดบ่พอข้าวบ่พอนาทีเขาโทรกลับขึ้นมา
เออ
สวัสดีค่ะ อันทรงสมัยค่ะกูเลยว่าทรงสมัยโกสุมใช่ไหมคะแม่นค่ะกูเลยวางเขาเลยวางสิเนาะเลยว่าอันมีสีย้อมขนบ่ค่ะมีสีย้อมกกบ่กูเลยวางสิเนาะ
เออ อ๋อ เขาใช้สีย้อมกกบ่
แม่นสีย้อมกกย้อมสาด
อืม
คันสีย้อมผ้าบ่อยู่สีย้อมผ้าบ่กิน
สีย้อมกกค่ะพี่น้อง ย้อย้อมไหลย้อมกก
บัดนี้อั่น ฉันโทรหา
อืม
อันสีฟ้าค่ะต้องการสีฟ้าสีฟ้ามีหลายบ่มีกล่องหนึ่งค่ะเพิ่นว่าบัดนี้กูขี่มอไซค์ไปเลยค่ะหกโมงครึ่ง
เออ เออ
กูขี่มอไซค์เข้าโกสุมสิบกิโล
เออ
ไปฮอดพี่เช็คสีฟ้าให้หน่อยได้ไหมว่ามีเท่าไหร่บัดนี้เขาขนออกมาขนขนออกมางั้นหนูเอาห้ากล่อง เอาห้ากล่องกล่องละร้อยห้าสิบมันจะเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่าวะ
อือ ๆ
เออเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นแหละบัดนี้เพิ่นเลยบัดนี้พอตามมาฮอดนี่ปึ๊บแม่ยีจิกโทรหา อันฝากซื้อปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้เนี่ยเพิ่นว่า
ยังบ่อยากจะปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้อีกอยู่
เออ
เออ
ไปหาหมดตลาดสามเจ้าสี่เจ้ามีแต่เจ้าจอง
อืม
บ่บ่มีบ่มีแบบว่าแบบ
Walk in
หน้าร้านเลยเด้เออบ่มี walk in หน้าร้านเลยมีแต่
โอ้ ขายดี
มีแต่แบบ pre-order เท่านั้น กูก็เลยบ่ท่า
เออ
มาฮอดนี่เจ็ดโมงโทรสั่งมิกิกไว้ตั้งแต่ตลาดเลยล่ะ
อืม อืม
ว่านยายต้มน้ำร้อนไว้ท่าแหน่ก็เลยวาจั่งซี้เอาหม้อใหญ่ที่สุด
เออ เออ
เจ้าคิดว่าหม้อได้ไงเอาหม้อนั่นกูเลยวาจั่งซี้มิกิกก็ต้มน้ำไว้ท่ากูแปดโมงครึ่งน้ำก็บ่เดือดเก้าโมงครึ่งน้ำก็บ่เดือดสรุปแก๊สเบิด
เออ เออ โอ้ พี่น้อง เบิ่ง มันบ่ได้นอนเดะนี่พี่น้องค่ะ
แก๊สเบิดบัดนี้เดี๋ยวมาต้มยวนเก้าโมงครึ่งไปเปลี่ยนแก๊สมาเก้าโมงครึ่ง
เออ
เดี๋ยวมาต้มน้ำเดี๋ยวมาย้อมเดี๋ยวมาตีขนนี่
อันนี้ของวง หนึ่ง วง สอง นี่
อันนี้ของวงหนึ่ง
โอ้ เปลี่ยนสีขนใหม่พี่น้อง
แมนเพราะว่า ปีนี้เราจะใช้ขนสีเนี่ยเยอะ
อ๋อ
อันนี้สีฟ้าเด้แต่ไม่ใช่โชว์วงแน่นอนเสื้อไผ่บอสีฟ้าแต่ไม่ใช่โชว์วง เพราะว่าเราจะใช้เยอะมาก
ป๊าด พี่น้อง โชว์อิหยังคือสิใส่หลายแท้
ประมาณสองพันถึงสามพันก้าน เพราะว่าที่เอามาย้อมๆเนี่ยประมาณพันก้าน
ค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเป็นกำลังใจให้เต้เต้ได้เลยนะคะ
ขนเก่าเข้ากับหลาย ขนเก่าเข้าสองลังเด้ขนเก่าสีฟ้านี่สองลังแต่ไม่พอ
อืม
แต่โชว์วงไม่ใช่สีฟ้าแน่นอน
ป๊าด แต่อันนี้บ่แม่นคนโชว์วงค่ะพี่น้อง คิดเบิ่งว่าโชว์วงมันสิเป็นแบบใดค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นโชว์พิเศษ โชว์ใหญ่แน่นอนล่ะ จักสิโชว์อิหยังล่ะโชว์นี้
อยากจะบอกว่า
สองพันก้าน
เม็ดเล่หมอลำ
โคตรม่วนเลย
อลังการ
บ่
อลังการงานสร้าง สุดพ่อสุดกระบะพ่อกระบะ หัวพ่อหัว เสียบขนออกมา ยิ่งกว่าโชว์วงอีก ยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก
พี่น้อง
อยากให้เห็น มิฉะนั้นแล้ว ยี่สิบ กันยานี้
อืม
บัตรหน้าเวทีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเนาะ ประมาณเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
อืม
แต่ถ้าใครอยากมา meeting จำวันวันที่ สิบเก้า เนาะโต๊ะจีน โต๊ะจีน แต่ว่าวันนั้นเราก็จะมีโซ มีโซ่พะนะ
มีโชว์ค่ะ มีโชว์
มีโชว์
โชว์ใหญ่
มีโชว์พิเศษหลาย
ๆ เลยล่ะ
ๆ อย่าง พี่น้องสิได้เห็นก่อนหมู่คือวันที่ สิบเก้า คันอยากมาชมก่อนหมู่คือต้องจองโต๊ะจีนเท่านั้น
แม่นค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามค่ะพี่น้องค่ะ เต้เต้ก็สิเฮ็ดงานต่อค่ะ เดี๋ยวก็สิไปนอนแล้วค่ะจักหน่อย แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไป